สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ น้ำผึ้งจะพามาซื้อยาเนาะ น้ำผึ้งมารอซื้อยา อันนี้รอต่อแถวนะ ต่อแถวอยู่ข้างนอก ก็เลยอยากจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกถนนเนี่ย เห็นไหม เขากำลังทำก่อสร้างกันนะ เขากำลังสร้างถนน เห็นไหม นู่น เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวได้เวลาละ เดี๋ยวเข้าไปซื้อของแล้วนะ นี่นะคะเพื่อนๆ ซื้อยาแก้แพ้เนาะ อันนี้ไม่ใช่ของน้ำผึ้งนะคะ เป็นของแฟนเนาะ เพราะว่าแฟนน้ำผึ้งเขาจะแพ้นะคะ เวลาเขาออกออกตามธรรมชาติเนาะ เขาจะแพ้เกสรดอกไม้นะคะ เนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดเนาะที่แพ้เกสรดอกไม้เนาะเนี่ยเนาะ เนี่ยไปซื้อได้นะ ยาตัวเนี้ยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้น้ำผึ้งก็ไม่มีอะไรมากนะเนี่ย เดี๋ยวน้ำผึ้งก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งรีบออกมาซื้อยาให้แฟนเนาะ เพราะว่าแฟนน้ำผึ้งเขาทั้งน้ำน้ำหูน้ำตา <laughs> ทั้งจามทั้งขี้มูกไหลนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งรีบออกมาอย่างด่วนเลยนะคะ เนี่ยก็เลยไม่มีเวลาได้ทักทายกับเพื่อนๆมากมากเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับติดตามน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เอ่อติดตามน้ำผึ้งเป็นกำลังใจให้น้ำผึ้งไปตลอดนะคะ เพื่อนๆนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ